สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมีคีย์บอร์ดมารีวิวอีกแล้วนะครับ จริงๆก็มีน้องๆหลายคนนะครับมักสอบถามเข้ามานะว่าพี่โอมจารย์โอมใช้คีย์บอร์ดตัวไหนอยู่นะครับ จริงๆเนี่ยคือผมซื้อคีย์บอร์ดตัวหนึ่งมา แต่ว่าตัวนั้นที่เคยทำรีวิวไปเนี่ยก็คืออ่า G-Conic ใช่ไหมฮะเอออันนั้นผมให้แฟนใช้ไปแล้วนะครับ แต่ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้เลยใช้จริงๆอยู่ หรือว่าที่จริงใช้มานานแล้วเออก็คือจะเป็น Razer Ortana วี ทรี X นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ใช่ Mechanical Keyboard นะ เป็นปุ่ม Membrane นะครับ เป็นปุ่มยางนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันเงียบนะฮะ เออ มันเงียบ แต่นั่นแหละใครที่ไม่ได้ชอบแบบเนี้ยเป็นปุ่ม Membrane เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ใช้งานดีอยู่นะครับผมก็เลยอยากจะมารีวิวจากการที่ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าก็ซื้อมานานแล้วเออนะครับ ก็จริงๆเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดราคาไม่แพงนะประมาณ พันสองร้อย นะครับที่ผมซื้อมาประมาณ พันสองร้อย นี่แหละนะครับ ก็เป็น layout แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเออจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบคีย์บอร์ดที่มันแบบมี layout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็คือมี numpad มีอะไรพวกนี้นะครับเออและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะก็คือตัวคีย์บอร์ด Ortana วี ทรี X ตัวเนี้ยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น Palm rest นะครับหรือว่าเป็นที่รองข้อมือมาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งที่รองข้อมือเนี่ยก็คือจะไม่ได้เป็นแบบแม่เหล็กนะ มันจะมีเป็นรุ่นหนึ่งของ Razer เนี่ยก็คือคล้ายๆกันกับ Ortana นะครับ น่าจะเป็น วี ทรี ที่ที่ไม่ใช่ X นะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนมีแม่เหล็ก ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือจริงๆผมมองว่าคือการที่ไม่ได้มีแม่เหล็กที่ตัวอ่าที่รองข้อมือเนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเออเผื่อแบบว่าใครอยากจะถอดเข้าถอดออกมันก็แบบทำได้ง่ายๆเลยนะครับเออส่วนตัวผมก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งก็นี่ครับเป็นคีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าคือใครที่ชอบเสียงเงียบๆเออไม่รบกวนคนข้างๆนะครับ เพราะว่าปุ่มอย่างที่บอกมันไม่ใช่ Mechanical นะครับ เป็นแบบ Membrane นะนะครับ ก็ผมแนะนำเลยว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนสามารถซื้อมาใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นผมเองเนี่ยผมซื้อมาในการทำงานในการเขียนโค้ดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเออก็คือแบบสบายมากเพราะว่ามันมีไอตัว Palm rest นะครับที่เอาไว้รองตัวข้อมือนะนะครับ ก็นี่แหละนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ผมเนี่ยอยากจะมารีวิวนะครับให้ทุกคนเผื่อใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมบอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาฟังเสียงนิดนึงว่ามันเบาขนาดไหนคือแบบเบาจริงๆนะฮะ โอเคครับทุกคนก็นี่นะครับจะเป็นเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ จริงๆเนี่ยเสียงมันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราพิมพ์ว่าเราลงน้ำหนักเยอะขนาดไหนนะ อย่างในวิดีโอที่ผมให้ทุกคนดูเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันเหมือนจะเสียงดังอยู่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราพิมพ์ทั่วๆไปพิมพ์แบบชิลๆเลยนะเออก็คือมันจะเบามากนะครับ อย่างที่ผมให้ทุกคนดูวิดีโอเมื่อกี้คือผมค่อนข้างจะพิมพ์แบบว่าลงน้ำหนักนะฮะเพราะว่าเออผมแบบใช้ไอตัวเว็บ Monkey Type นะแล้วผมก็แบบพยายามทำเวลาอะไรเงี้ยนะครับเออมันก็เลยจะออกเก่งๆ แล้วก็พิมพ์แบบลงน้ำหนักนิดหนึ่งนะนะครับแต่โดยรวมที่ผมใช้มานะคือเวลาพิมพ์ทั่วๆไปนะครับคือมันเสียงเบามากนะครับแล้วก็ไม่รบกวนคนข้างๆแน่นอนนะครับผมโอเคครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์นะนะครับจริงๆเนี่ยทาง Razer เขาจะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ Synapse นะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชันสี่แล้วนะครับผมอ่ะก็นี่เลยนะครับทุกคนสามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นะครับตามนี้เลยนะนะครับนี่ก็ระบบปฏิบัติการนะครับ Windows สิบเอ็ด กับ Windows สิบ ก็สามารถใช้ได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูก่อน ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับอ่าซึ่งผมก็สามารถ launch ตัว Synapse ขึ้นมานะครับนี่ซึ่งผมก็จะมีเมาส์อ่าเห็นไหมก็คืออุปกรณ์ของ Razer ก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับนี่คีย์บอร์ดของผมนะจริงๆเราก็สามารถคลิกเข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะมาปรับนะครับนี่ Customize นะฮะก็คือด้านล่างตรงนี้เลยนะครับก็จะมีให้ปรับอยู่ตามนี้นะครับนี่ Gaming Mode นะ Always on Enable in Game นะครับอย่างเช่นเนี่ยเราต้องการ Disable Windows Key Menu Key Alt Tab Alt เอฟ โฟร์ อะไรพวกนี้นะนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนสีนะครับไฟ อาร์ จี บี อะไรพวกเนี้ยอ่ะก็สามารถมาที่ Lighting แล้วก็มาปรับนี่ฮะความสว่างนะครับ Switch off lighting ได้นะครับแล้วก็นี่ฮะสามารถมาปรับ effects ตรงนี้ได้นะซึ่งผมจะชอบแบบ static นะเออก็ผมจะชอบเป็นสีเขียวก็ปรับตามนี้นะนะครับก็คีย์บอร์ดจะเป็นสีตามที่เราปรับเลยนะครับผมโอเคนะก็อ่ะอันนี้เขาขึ้นมา <laughs> ให้ว่าอ่า are you enjoying this software นะครับอ่ะก็กดไลค์ไปให้เขาหน่อยนิดนึงโอเคนะครับอ่ะก็เนี่ยใช้ไม่ยากนะครับก็สามารถมาดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็นี่นะครับจะเป็นคีย์บอร์ดนะฮะที่ผมอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนสำหรับใครที่อยากได้คีย์บอร์ดที่ไม่ใช่ Mechanical Keyboard นะครับแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดแบบเงียบนะไม่รบกวนคนข้างๆนะครับก็แนะนำเลยเป็นตัวนี้นะครับ Razer Ortana วี ทรี X นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจนะครับก็ราคาไม่แพงหลักพันเท่านั้นเองนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ